สวัสดีครับผมสวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้า ช่วงประมาณสองโมงเช้าครับมื้อนี้มาตัดพริกแอปเปิลครับผมครบหนึ่งอาทิตย์แล้วก็มาตัดอาทิตย์หนึ่งตัดเที่ยหนึ่งครับผมทีมงานข้างหลังข้างหลังนะครับ เบิ่งการทำงานกันครับไป ประจานเริ่มเขาล่องแล้วครับ มีแต่ทีมงานขี่แขวครับนี่
ที่บ้านเกี่ยวครับ
ทีมงานขี่แขวงานบ่เฮ็ด
ไปเดี๋ยว
ฝอยอย่างเดียวเพิ่นว่า ครับ อาทิตย์หนึ่งตัดเที่ยหนึ่งครับ ร่องหนึ่งก็ได้ประมาณหกเจ็ดกล่องครับ อย่างหน่อยๆก็หกเจ็ดกล่อง อย่างหลายก็ประมาณสิบสองกล่องช่วงนี้มันแบบบ่ค่อยหลายปานใด นะครับอาทิตย์หนึ่งตัดเที่ยหนึ่งพอได้เก็บอยู่ครับพอได้ขาย อืม พอได้ขายพอได้ปนอยู่ครับ พอได้ มีเงินจ่ายค่าแรงลูกน้องอยู่ดอก <laughs> ครับกำลังเริ่มแดงต้นหนึ่งสีแดงอยู่ประมาณสองสองหมากครับ นี่ ต้นหนึ่งแดงอยู่ประมาณสองหมาก ช่วงนี้มันก็บ่ค่อยหลายปานใด สองหมาก บางต้นก็ยังบ่ทันได้แดงครับยังเป็นสีน้ำตาลเอาไว้ก่อนอาทิตย์หน้าค่อยตัดครับ ครับดูการตัดพริกนะครับ ตัดสุดได้อีก เอาละครับอยู่อิสราเอล ได้ ได้เท่าไรได้จักเดือนแล้ว มาอยู่อิสราเอลได้เจ็ดเดือนกับประมาณนี้แหละครับ
พูดมันใหญ่เด้อ
แจ๋ว บรรยากาศช่วงสองโมงครับเป็นงานที่สองแล้วครับมื้อเช้านี่ก็ไปดึงสายยาง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ไปดึงสายยางป่าไม้มื้อเช้า นี่เป็นงานที่สองครับบกลุ่มมือครับเดี๋ยวได้ไปพัดยอดมะเขือเทศอีกที่หนึ่งครับงานที่สาม สามงานสี่งานครับมือหนึ่ง
พันยอดกับบ่กู้มือคือ
พัดยอดกับบ่กลุ่มมือวะ
ติดกิ๊บ
ติดกิบต่ออีกครับพุ่นละสี่งานหมดละมื้อนี้ อืม เป็นตะรวยครับเฮ็ดงานนี่ นายจ้างรวยเด้อครับ
นายจ้างรวย
เออนายจ้างด้วยจังได้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ
นายจ้างครับ
หมายถึงนายจ้างด้วยติ